สัตว์ที่มีในพื้นที่ของหอสีหลังนะครับ นั่นก็คือพวกลักษณะของพวกปูทหารก้ามโค้งนะครับ แล้วก็ปูก้ามดาบก้ามขาวก้ามส้มนะครับ แล้วก็จะมีความเยอะในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับ ปูพวกนี้มันจะเป็นตัวบ่งชี้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ด้วยนะครับ นั่นก็คือมูลตรงไหนที่มีลักษณะของพวกปูเยอะเนี่ยแสดงว่าในพื้นที่หรือว่าที่ปากอ่าวเนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะ ดีเยี่ยมเลยนะครับของ พื้นที่ของหอสีหลังที่นี่
เขาเรียกไปดูปูทหารอะ คือตอนนี้เราดูอยู่ว่า ส่วนมากแล้ว คนชอบที่จะท่องเที่ยวในเรื่องของธรรมชาตินะครับ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยก็จะเป็นจุดขายหลักของนักท่องเที่ยวในอนาคตนะครับ เพราะว่าคนเนี่ยก็ต้องการเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เมื่อวานเราก็เข้าไปที่ชุมชนวังสายทองนะครับ เรื่องของมาตรฐานช้างนะครับ เราก็บอกว่าตอนนี้ชุมชนเนี่ยทุกชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ดูแลนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ แล้วก็ การท่องเที่ยวที่เกี่ยวเรื่องของชุมชนเนี่ย การท่องเที่ยวมันไม่แออัดนะครับ คนที่จะเข้าไปเที่ยวแล้วก็คิดว่าตัวเองมีความปลอดภัยในการเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขายเด่นของจังหวัดสตูลเรานะครับ
โหเต็มเลยอ่ะ
ย่าย่า
ปัตตภี เขาแบบว่ามาเขามาอวดโฉมนะ มันไปพ้นเลยมันจะเรียกอะไรฉันว่าไม่ไหวนะ เลย